สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีตัวอย่างกระปุกที่สั่งผลิตจากทางร้านมาให้ดูกันค่ะ ปกติแล้วกระปุกแบบนี้จะต้องสั่งผลิต 3,000 ชิ้นขึ้นไปค่ะเรากำลังคิดอยู่ว่าจะจัดสต็อกให้ลูกค้าได้สั่งจำนวนน้อยๆดีไหม แต่ทางเรายังเลือกไม่ได้เลยค่ะว่าจะเอาแบบไหนมาจัดสต็อกดี เลยอยากจะขอความเห็นเพื่อนๆช่วยเลือกให้หน่อยได้ไหมคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นทรงกระบอกขนาด 20 กรัมค่ะ จะมี 3 สี 3 ขนาดนะคะ มีสีดำ สีชมพู แล้วก็สีขาวค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นขนาด 50 กรัมค่ะ แล้วก็ 30 กรัมนะคะ ข้างในจะมีไม้พายให้ด้วยนะคะ นี่จะแถมไม้พายให้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น K0042 ค่ะ ก็จะมีแบบธรรมดานะคะ แล้วก็แบบตัว 2 ชั้น แล้วก็จะเป็นตัว 2 ชั้นทั้งฝาทั้งตัวเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 10 กรัมค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 20 กรัมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 30 กรัมนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากให้เราสต็อกสีอื่นเข้ามา ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ กระปุกลูกคุณหนูค่ะ มีโบด้วยแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กมีขนาด 30 กรัม แล้วก็ 15 กรัมค่ะ มี 2 สีนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นหมวกค่ะ ขนาด 3 กรัม มี 4 สีนะคะ สีเขียว สีน้ำตาลครีม สีครีม แล้วก็สีขาวนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะมี 3 ขนาดค่ะ ขนาด 5 กรัม ขนาด 15 กรัม แล้วก็ขนาด 30 กรัมนะคะ แล้วก็จะมีสีขาว สีชมพู สีดำ แล้วก็สีชมพูเข้ม ส่วนกระปุกตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น K0128 ค่ะ มี 3 ขนาดนะคะ 5 กรัม 10 กรัม แล้วก็ 5 กรัมค่ะ รุ่น 5 กรัมนะคะ จะมี 3 สีค่ะ เป็นสีขาว สีชมพู แล้วก็สีฟ้านะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นขนาด 10 กรัมนะคะ มี 2 สีค่ะ เป็นสีส้มขอบส้ม แล้วก็สีส้มขอบเงินนะคะ แล้วก็ขนาด 15 กรัมนะคะ จะมี 3 สี เป็นสีแดงขอบเงิน สีส้มขอบส้ม แล้วก็สีส้มขอบเงินนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจแบบไหนหรือว่าสีไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกทางเราได้นะคะ เราจะได้รีบทำสต็อกมาให้ลูกค้าเลยค่ะ